ไม่เป็นแวน
เพราะอะไรอ่ะ
ด้วย body ด้วยขนาดไซส์เสื้อด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างแจ็คเป็นแวนไม่ได้เลยพลิกให้เป็นฮิปฮอปไปเลย
อ๋อก็เป็นแนวฮิปฮอปไปเลย
แนวฮิปฮอปไป
มองอะไรอ่ะหมวด
อ๋อดูนาฬิกาครับ จ้าเฮ้ย นี่
Yo what's up
คุณมานั่งโต๊ะผมทำไมครับเนี่ย
นักคะแนนนี้ถึงหรือเปล่าคุณดีที่อยากให้คุณรู้ว่าผมคือ ผมคือนี่ครับหมวด ผมเป็นหมี ครับพี่ รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่เต๋อกับหนูนาเพราะว่ารู้สึกหนูนาน่ารักดีแล้วก็พี่เต๋อก็น่ารักดีครับผมและยังไงพบกันใหม่นะครับผมแล้วเจอกัน
เออนี่ถือว่าเป็นดารารุ่นใหม่นะเพิ่งก้าวขึ้นมาตรงจุดนี้เพราะฉะนั้น ต้องศึกษาเยอะ ไอ้การฉากบู๊ฉากดวลปืนอะไรกับผมเนี่ยคือ acting พอปะทะกันแล้วมันเขาทานทนผมไม่ไหวหรอกนะก็ฝากบอกพวกแฟนคลับไอ้เด็กเอิร์ธไว้ด้วยว่าเดี๋ยวไปกรี๊ดกราร์ดมันมาก นี่กรี๊ดตรงนี้ เหรอเหรอแต่ที่ดับหนึ่งเหรอ
อ้าวทำอะไร
อ๋อก็ขอบคุณแฟนคลับของซักซีดด้วยนะครับที่ให้ความกรุณาในหมวดโอภาส
ถ่ายอ่ะ แล้วตัด
งงอะไร
อย่าเด้อ
เอ้ยผมให้สัมภาษณ์อยู่ คือจริงๆแล้วผมต้องเจอแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคิวเล็กน้อยทำให้ต้องเปลี่ยนบทนะครับน้องแพรพิสารัตน์ครับผมไม่ได้เจอเลยแม้แต่เสี้ยวหน้าเดียว ใครเจอมั่ง
ทุกคนเจอหมดเลยทุกคนได้เจอหมดครับแต่คิวนั้นเป็นคิวเดียวเลยที่เผือกไม่มี
แต่ฝากบอกน้องแพรนะครับว่า เจอแล้วก็ทักทายกันก็ได้ทำเหมือนเรารู้จักกันก็ได้นะที่เรายังไม่ได้รู้จักกันเลย
สวัสดีค่ะพี่เผือกก็วันนี้มาถ่ายวันแรกค่ะก็คิดว่าจะเจอพี่เผือกแต่ก็ไม่ได้เจอพี่เผือกแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยแพรก็มาถ่ายอีกก็ไม่เจอพี่เผือกอีกขอบคุณนะคะพี่เผือกก็ได้ได้บอกได้ได้ข่าวว่าจำได้จนตั้งแต่แบบผลงานแรกของแพรอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็คงได้เจอกัน
เดี๋ยวพูดถึงเผือกทีฝากสื่อนิดนึง
แพร love เผือก
หลายคนหลายคน
ธนากร
โบธนากรโอปอ
ปุกกี้
ปุกกี้มากันเกือบหมดแล้วแล้วก็ชอบมายืนเว้าวอนมองผมด้วยสายตาอิจฉาก็ฝากบอกไว้เลยนะสำหรับนักแสดงเนื้อคู่ทุกคนที่ไม่ได้เล่นนะหรือว่าได้แค่มารับเชิญก็ธรรมดาฝึกฝนการแสดงเยอะๆการแสดงแบบจิ๊กซอว์ตอนนี้กำลังมาแรงไม่ต้องอ่านบทแล้วก็เล่นด้วยพรสวรรค์คุณจะได้รับโอกาส โอ้ยโบธนากรการแสดงยังแข็งโป๊กเหมือนเดิม
ครับแต่ว่าต้องทุ่มเทกับ การการแสดงของเขาในฉากหนึ่งนะ ฉากกอดแม่
โอ้
โอ้โห
เป็นฉากนั้นเราขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้า
ใช่ใช่
บนดาดฟ้าแล้วก็คุณโบต้องเล่นบทดราม่ากับแม่
ต้องดูเองอธิบายไม่ถูก
มัน
ดูเอง
มันเป็นการเศร้าเสียใจที่แรงมากแล้วพวกผมแบบนับถือมาก
หายกันไปประมาณครึ่งปีกลับมาอีกทีซีนแรกที่ถ่ายคือซีนไคลแม็กซ์ครับมันคือซีนสุดท้ายของตอนนี้ฮะมันคือตอนที่แบบคลี่คลายเรื่องทุกอย่างเป็นซีนอารมณ์ซีนดราม่าแล้วมีการร้องไห้กอดกันโอ้โหโคตรยากเลยครับและที่สำคัญก็คือมันเป็นช่วงเช้าแล้วก็ต้องไปยืนบนดาดฟ้าซึ่งแบบแสงแดดมันจ้ามากมันก็ค่อนข้างลำบากนะฮะแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
แล้วก็โบโบรู้สึกว่ารับอารมณ์เต็มๆเลยนะ ลงหัวเนี่ยลงกลางหัวโอ้โหเหนอะเลยอ่ะเปียกเลยอ่ะเออ
น้ำตาด้วย
อะไร เราไปหาดูแล้วกันครับ
ลองดูลองดู
แล้วรู้ว่าโบเจออะไรช็อตนั้น
ได้ข่าวว่าเขียนเอง
ไม่คิดว่าต้องเล่นเล่นเพราะว่าได้จับเป้าเต๋อก็เลยตกลง
พอผมอ่านสคริปต์ตอนนี้ ผมดูทั้งหมดแล้วผมไม่นึกว่าคนอื่นจะไม่มีใครที่จะเล่นบทนี้ได้อะนอกจากตัวคนเขียนเอง
คุณโอปอ
คุณโอปอ
มาในบทบาทการเป็นเจ้าของสวนสนุก ซึ่งเลี้ยงผีไว้ใช้ฮะ
เป็นพวก คาถาอาคมแก่กล้านิดหนึ่ง
เอาหนูนาออกมันเด็ก ต้องปอ แคสที่ถูกต้องควรเป็นปออนันดาเป้ ใช่ปะ คิดดีๆ
ปออนันดาเป้โอ้เล่นหนังได้ดีทั้งหมดเลย อย่างอนันดาก็ ก็เล่นไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงเท่าไหร่
ใช่
นะฮะส่วนเป้ก็อย่างที่รู้
เป้ก็เออ
ร้องเพลงยังไม่รู้เรื่องเลย
เออเป้
จริงๆเราก็อยากเปลี่ยนโอปอเป็นคริสหอวังเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ขาดอ่ะ
ไม่ใช่เรา
อ๋อเหรอ งั้นก็เปลี่ยนเป็นพลอยหอวังแล้วกัน
ไม่ใช่เรานั่นแหละ
อืม จุ๋ยวรัตยาไหมล่ะ
ติดตามหมวดโอภาสแล้วกันช่วยกันลุ้นด้วยให้มันมีซีซั่นต่อๆไปในปีหน้า นะ
ว่า
หวังว่านะให้มันเว้นกันหน่อยให้คิดถึงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาครับ
รายการหมวดโอภาสโชว์ในช่วงที่สี่นี้นะครับมีชื่อว่าช่วงเกร็ดโอภาสช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคลิปลับของเหล่านักแสดงหมวดโอภาสที่ใช้เวลาที่เหลืออยู่ไม่มากในการถ่ายทำมาทำคลิปสนุกๆให้กับคุณผู้ชมในชื่อเกร็ดโอภาสเกร็ดโอภาสจะฮาจะแป๊กยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ
เอาละครับวันนี้นะครับโอภาสนะครับก็จะพามาทัวร์ตลอดในห้องโอภาสเอง นี่คือโต๊ะทำงานของโอภาสครับ จะเห็นว่ามีของเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็น โทรศัพท์ที่ภาคภูมิใจมาก ใช้มาตอนสายลับครับ สวัสดีครับหมวดผมหมวดโอภาสนะครับหมวดทศพรครับที่ที่เราเคยเรียนด้วยกันครับ ที่เขาล้อกันโอภาสทศพรโอภาสทศพรนะครับ อันนี้เป็น เหมือนจบการศึกษาครับเรียนตำรวจมากับโอภาส นี่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นทั้งหมดเลย มันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่าง เอาไปดูที่อื่นดีกว่าครับ สำหรับเกร็ดโอภาสประจำวันวันนี้ครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นตอนแรกด้วยแล้วแขกรับเชิญของเราเป็นพี่ป๊อปแคลอรี่บาบาครับ คือว่าโอภาสเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากแล้วก็พี่ป๊อปเขาเป็นนักร้องที่เสียงดีมากครับวันนี้โอภาสเลยอยากจะมา featuring กับพี่ป๊อปแคลอรี่บาบาครับ ครั้งแรกนะครับ มือหน่อยมือหน่อยนะครับเอาเอาเพลงอะไรดีครับพี่ป๊อปครับเอาแพ้คำว่ารักไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นก่อนเลยนะครับ อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอย
ร้องงี้ร้องงี้ร้องคอรัสทำไม เอาร้องเอาร้องเป็นเมโลดี้ดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณร้องคอรัสงี้ใครไปร้องด้วยได้เข้าใจป่ะเชน
ครับได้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 
one two three อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย
จะกี่ครั้งอย่า
น่าสอนหน่อยไหมเป็น
อ้าว
กันสอนสอนหน่อยไหมคนคาดหวังกับคุณมากเลยนะคนคาดหวังมากเลยนะ
เดี๋ยว
นี่เนี่ย
ไม่แล้ว
ยังร้องได้อะ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วใครจะมา featuring กับผมอะครับ อย่ารังแกคนโอ้โห cancel เลย cancel เลย cancel เลย
ว่ารักเลย
เกร็ดของหมวดโอภาสประจำวันนี้นะครับเนื่องจากแขกรับเชิญของเรานะครับพี่ป๊อกปิยธิดาครับ รับบทรับบทเป็นวิภา
นี่ไงเห็นไหมมีคนบอกรักจริงๆด้วยอ่ะมันรู้ว่าฉันเกลียดจิ้งจอกอ่ะ
ก่อนนี้เขาจะชื่อวิภาเขาเคยชื่อว่า
สุนี
ชื่อสุนีมาก่อน หลายคนก็สับสนไม่รู้ว่าจะเรียกเขายังไงดีจะสุนีหรือวิภาดีครับผมแนะนำว่าให้เรียกร่วมกันไปเลยครับ
เป็นไรคะ
สุนีวิภา เฮ้ย สุนีวิภาไงเฮ้ย work ออก เกรดโอภาสในวันนี้
ครับ
จะไม่เกี่ยวกับโอภาสเลย
อ้าว
แต่ว่าเกี่ยวกับ ตัวทีมตัวแสดงในวันนี้ครับ
ครับ
ถ้าหลายคนที่ได้ดูในสี่แพร่งห้าแพร่งซึ่งผมมีส่วนร่วมในการเขียนบทด้วยเนี่ยจะได้รู้ว่าตัวละครสามตัวหลัก จะมีชื่อว่าชิน เต๋อเผือกครับ
ชินเต๋อเผือก
ครับครับนี่แหละครับก็อยากจะ present ว่าถึงความเป็นทีม
ครับ
ทีมที่ดีกว่าของพวกเรา
ฝากพี่โต้งไว้ด้วยภาคต่อไปครับชินเต๋อเผือกครับ
แล้วแล้วแล้วเราอะให้เรามาทำไมอ่ะ
ก็
เป็นด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันทีมเต๋อเผือกไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอะหลอกกันนี่หว่าไหนบอกจะให้เข้ากลุ่มไง ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ได้หรือเปล่า
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน
ได้ไหม
ไหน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 
ว่าจะไม่หลอกกัน
พี่หลอกอย่าไปกลัวเจ้าเธอหลอกเธอหลอกมันตามเธอไม่ทัน จับผิดเธอฉันก็หวันโดนหลอกโดนหลอก เฮ้ยหมวดฮะ ปฏิบัติภารกิจก่อนอย่ามามัวแต่ร้องเพลง
อ้าวอะไรอ่ะ
ฝรั่งตกน้ำ เฮ้ย เปียกแล้ว หยิบขึ้นมาล้างดิโอ้หายปอด โอ้โหไม่ไหวว่ะ
เกร็ดความรู้ประจำวันกับหมวดโอภาสนะครับ วันนี้นะครับผมจะขอเสนอสิ่งนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าคันสะดุดครับ คันสะดุดเนี่ยมีไว้เพื่อผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับป้องกันระมัดระวังอันตรายชะลอความเร็ว คันสะดุดครับ คันครับ คันสะดุดครับ เกรดโอภาสวันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเรามีดารารับเชิญมาครับครั่งครับครับครับครั่งเลยครับแนะนำตัวกันเลยโอ้ยโอ้ยชัดเลยอ่าแนะนำตัวเลยครับ
ครับอ่าเสกโลโซลอยครับผม
แบงค์ พี่แบงค์
ฮะ
ใครบอกแบงค์ วันนี้เขาปลอมตัวมา
ถัดมาเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย ที่ของแท็กซี่ฮะ
พี่ เอฟเออสวัสดีครับคนนี้
จริงของจริง
ตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวจริง
จริงค่ะ
คนนี้ตัวจริงเสียงจริงครับเขาคือคุณ ไปไง รับบทเป็น
เป็นโด่ง
เป็นโด่งโด่งไม่รู้ว่าจมูกหรืออะไรที่โด่ง
เลยโด่งครับ
นี่คือ ฉากยากที่สุด จะซิทอัพจะทุบหัวไม่เท่าไหร่นี่
มายังไม่ยาก
กลัวที่สุด
แต่นอกจากคุณเต้จะมีนะนี่ไงมีดาวคุณดาด้า
สวัสดีค่ะดาด้าจาก อี เอฟ เอ็ม ค่ะ
เฮ้ยเหมือนมากเหมือนมากไปคุณมาโอ้มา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 
ปาจี ปาจี
ไม่มาเอานภาเขาปาจีเนี่ยสอง
โอ้โห จีก็ต้องโยก
ยกไม่ดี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 อ่ะแต่ริมริมสุดนู่นนะฮะ
โหน่งวสันต์ครับ
โหน่งวสันต์ครับ พี่ก้อง
นี่
ไม่ได้
นี่
กล้องครับ
กล้องดูโวค่ะ
กล้องดูโอ้เสียเลย
ออกสตาร์ท
เกร็ดโอภาสในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราเนี่ยได้รับการขนานนามจากคนในวงการครับว่าเขาเป็นพระเอกที่ตลกที่สุดในเมืองไทยครับ
อโปมนตรี
ไม่ใช่นั่นรุ่น
อายานีตาโมด
พระเอกเอาเอาเป็นว่าแขกรับเชิญคนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ร่วมงานกันมาทั้งวันในวันนี้นะครับทำให้ผมได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็คือตลกที่หน้าตาดีคนหนึ่งเองครับไม่เชื่อดูดิครับเนี่ย
มาริโอเมาเลอร์ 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 มาริโอเมาเลอร์อันนี้เมาคนละอย่างกันอ่ะ
โทษนะครับรบกวนรบกวนถอดหน้ากากเป็นเป็นเกียรติ
โอ้โอ้ต้องขอโทษจริงๆเลยครับ สวัสดีฮะผมวิลลี่แม็กซ์มอสฮะ
เดี๋ยวไม่ทอน
ไม่ทอนฮะ
ไม่ทอนครับ
ยินดีครับเรียกว่าน่ารักอ่ะ มาเต็มมาก อันนี้คิวสุดท้ายเหรอครับ
คิวอันนี้เป็นคิวสุดท้ายครับพี่วิลลี่
ต่อภาคสองเลยครับ
วันนี้พวกเราก็ถือเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับซึ่งแขกรับเชิญก็คือพี่วิลลี่แมคอินทอชนั่นเองครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอล่ำลาอย่างเป็นทางการซึ่งซีซั่นสองเราจะมีไหมครับ
มีค่ะ
ฮะ
มีเหรอ
แน่นอน
ชัวร์หรือเปล่า
มั่นใจมั่นใจ
คุยมาแล้ว
เป็นอ่าไหนๆตอนสุดท้ายนี่มีพี่วิลลี่เป็นแขกรับเชิญด้วยเดี๋ยวเราร่วมล่ำลากันอย่างเป็นทางการพร้อมกับพี่วิลลี่เลยดีกว่า
ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ปีหน้า
อ้าว
เอาปิดกล้อง
ขอบคุณน้องๆทุกคน
เดี๋ยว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 ซีซั่นสองไม่เปลี่ยนนางเอกใช่ป่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการหมวดโอภาสโชว์ในรายการหมวดโอภาสโชว์ในช่วงสุดท้ายนี้ เรามีมิวสิกวิดีโอที่รวบรวมภาพเบื้องหลังสนุกๆของกองถ่ายหมวดโอภาสมาให้ดูกันเป็นการบอกลากันในซีซั่นนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามตลอดมา ขอบคุณครับ
ไหน ว่าจะไม่หลอกกัน ไหน ว่าจะไม่หลอกกัน ไหน ว่าจะไม่หลอกกัน ไหน นี่เธอจะรักหรือจะหลอกบอกเลยว่าดูไม่ออกพยายามจะค้นทุกๆซอกสืบไปให้คนให้เจอที่เธอทำเหมือนว่ารักกันอีกมุมก็ไม่แน่ใจต้องตามต้องค้นเรื่อยๆไปติดตามให้พบให้เจอเธอนั้นบอกเธอนั้นไม่เคยคิดหลอกเธอนั้นบอกฉันนั้นคงคิดมากไปเธอไม่หลอกสุดท้ายเธอก็มาเซอร์ไพรส์เอ้นี่มันยังไง Oh no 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 ไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกันเธอทำได้ไหมไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกัน
พี่หลอกยังไม่กลัวเท่าเธอหรอกเธอหลอกกูจะตามเธอไม่ทันจ้องจับผิดเธอฉันกูวันเดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโดนหลอก
เธอนั้นบอกเธอนั้นไม่เคยคิดหลอกเธอนั้นบอกฉันนั้นคงคิดมากไปเธอไม่หลอกสุดท้ายเธอก็มาเซอร์ไพรส์เอ้นี่มันยังไง Oh no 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 ไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกันเธอทำได้ไหมไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกัน ไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกันเธอทำได้ไหมไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกัน นี่เธอจะรักหรือจะหลอกบอกเลยว่าดูไม่ออกพยายามจะค้นทุกๆซอกสืบไปให้คนให้เจอไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่า ว่าจะไม่หลอกกันเธอทำได้ไหม ว่าจะไม่หลอกกัน
พี่หลอกยังไม่กลัวเท่าเธอหรอกเธอหลอกกูจะตามเธอไม่ทันจ้องจับผิดเธอฉันก็หวันเดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโดนหลอก
เธอไม่บอกสุดท้ายเธอก็มาเซอร์ไพรส์เอ้นี่มันยังไง Oh no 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 ไหน ว่าจะไม่หลอกกันจำได้หรือเปล่าไหน ว่าจะไม่หลอกกันเธอทำได้ไหม ว่าจะไม่หลอกกัน